แห่กระซิบข้างหูขอโชคขอลาภไอ้ส้มฉุน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวแล้วก็นักเสี่ยงโชคนะคะต่างเดินทางไปที่วัดทรงเสวยกันอย่างคึกคักเลยนะคะ หลังจากไอ้ส้มฉุนนะคะแห่งวัดทรงเสวยให้โชคให้ลาภผู้คน เยอะแยะมากมายนะคะว่ากันว่าถูกต่อเนื่องมากว่าสามสิบงวดแล้วนะคะ ทำให้ หลายๆคนนะคะเดินทางมาที่จังหวัดชัยนาท ไปที่วัดทรงเสวยอยู่ที่ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทกันอย่างคึกคักเลยนะคะว่ากันว่า วัดทรงเสวยนี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง มากในเรื่องการขอหวยของจังหวัดชัยนาทนะคะ เพราะตอนนี้ไอ้ส้มฉุนแห่งวัดทรงเสวยนี่โด่งดังมากนะคะขอได้ขอโดนนะคะ ให้โชคให้ลาภกับผู้คนที่ไปขอโชคนี่กว่าสามสิบงวดแล้วนะคะ โดยบรรยากาศที่วัดทรงเสวยนะคะเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางมาขอโชคขอลาภมากระซิบที่ข้างหูไอ้ส้มฉุนกันเยอะเลยนะคะ นี่เลยนะคะจะเห็นแบบนี้นะคะ แต่ละวันนี่ ผู้คนเดินทางมานับพันนับหมื่นคนเลยนะคะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ บางคนก็นำน้ำแดงขนมไทยของเด็กเล่น เสื้อผ้าสีแดงหนังสติ๊กนะคะซึ่งเป็นของโปรดของไอ้ส้มฉุนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ แล้วก็มาแก้บนกันทั้งวันเลยนะคะจนแน่นขนาดไปหมดเลยนะคะแน่นวัดอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ ซึ่งภาพที่เราจะเห็นอยู่เป็นประจำนะคะนั่นก็คือ นักเสี่ยงโชคนะคะหรือบรรดาคอหวยนี่ ชอบ เข้าไปกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนนะคะ ขอ พรขอเลขขอลาภนะคะ ก่อนที่จะมาเสี่ยงเซียมซีแล้วก็จุดประทัดแก้บนบ้าง นี่เลยนะคะบรรยากาศจะแน่นแบบนี้นะคะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ คึกคักมากนะคะ เพราะว่าชื่อเสียงไอ้ส้มฉุนนี่โด่งดังมากนะคะขอได้ขอโดนไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ เมื่อผู้คนนะคะ นิยมเข้าไปกระซิบข้างหูขอโชคขอพรไอ้ส้มฉุนนะคะทางวัดจึงขอความร่วมมือจากบรรดาคอหวยนะคะ หากจะกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนขอให้สวมหน้ากากอนามัยไม่ต้องถอดนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะนี่เลยนะคะเขาก็เข้าไปขอกันอย่างนี้นะคะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่วัดทรงเสวยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับเลขเด็ดไอ้ส้มฉุนงวดนี้นะคะ บรรดาคอหวยเขาบอกว่าเขาได้เลขนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เลขสองห้านะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ขอได้ขอโดนคนก็จะแน่นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็ไปขอโชค บางคนก็ไปแก้บนนะคะ แล้วก็ที่ ฮิตฮอตตอนนี้ก็คือวิธีการไปกระซิบข้างหูขอโชคขอลาภนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไป ก็ไปได้นะคะ ที่วัดทรงเสวยนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะคะ สวัสดีค่ะ